น่ารักไม่ไหวต้าวพีร์เจ ลูกชายพุฒจุ๋ยในลุคเท่ๆ หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มพุฒพุทธิชัยเกษตรศิลป์และนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยา เพราะมักมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด แถมลูกชายอย่างน้องพีเจยังเป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตอีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมพีเจก็ได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของน้องให้ได้ติดตามกันค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่าฝันดีพี่กัดตูด ชุดหล่อๆค่ะท่ามกลางแฟนๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลย ว่าไม่โตแล้วได้ไหมอยู่เป็นก้อนแบบนี้ตลอดไป น่ารักเกินค่ะ งานนี้นั้นมีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว เพราะว่าต้าวพีร์เจน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ แถมยังจำมัมน่ากอดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลย